เอาละครับเราจะต่อสายไปที่ หนึ่งในคณะกรรมาธิการตำรวจ
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ก็รับฟัง ตำรวจชี้แจงเมื่อวานนะครับ
ข้อมูล ใช่ค่ะ ไปกันที่คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อค่ะโฆษกคณะกรรมาธิการตำรวจนะคะ เป็นสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอสอบทานประเด็นข้อเท็จจริงนิดหนึ่งตามข่าว ระบุว่ากรรมาธิการก็มีการซักถามเรื่องโคเคนทำไมไม่ตั้งข้อกล่าวหาเสพโคเคนทำไมไม่ตั้งข้อกล่าวหาเมาโคเคนแล้วขับประมาณนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับที่ตำรวจไปชี้แจงกรรมาธิการตำรวจว่าเพราะหมอฟันบอกว่าไอ้โคเคนในตัวที่เจอน่ะมันมาจากโคเคนที่ใช้รักษาฟันตรวจจะตอบอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมฮะ
จริงครับ
อืม
คนที่ตอบก็คือพลตำรวจโทจารุวัฒน์หรือพลตำรวจโทสมชายฮะ
พลตำรวจท่านรองนะครับท่านรองผบ.ตร.ผู้ช่วยครับ
อ๋อ
อ๋อท่านจารุวัฒน์
ท่านผู้ช่วยจารุวัฒน์ไวยสยะ
ครับ
ทีนี้ตำรวจได้ให้ข้อมูลชื่อหมอฟันไหมครับหมออะไรคลินิกไหนโรงพยาบาลไหนบอกไหมครับ
โรงพยาบาลไหน
อย่างนี้ก่อนนะครับพี่ดนัยครับ
ครับ
กรรมาธิการตำรวจเนี่ย มีข้อสงสัยในประเด็นในคดีนี้
ครับ
ก็เลยได้เรียกนะครับ ตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาชี้แจงโดยเฉพาะ
ครับ ครับครับ
เราได้ทำหนังสือไปถึงผบ.ตร.
ครับ
ค่ะ
แต่ท่านผบ.ตร.ติดภารกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคณะตัวแทนมาเจอคณะกรรมาธิการตำรวจเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงในการประชุม
ครับ 6 ชั่วโมง
6
คำ
เลยเหรอฮะ
ชั่วโมง ค่ะ
อืม
ถามแรก
อืม
ที่เราถามก็คือ
ครับ
เมาหรือเปล่า
เมาหรือเปล่า
เมาอ่า
อืมอืม
สอง ขับรถด้วยความเร็วหรือเปล่านี่คือโจทย์ที่
ครับ
กรรมาธิการได้ตั้งคำถามไปยังพนักงานสอบสวน
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นตำรวจเพราะฉะนั้นนะครับคำว่าเมาหรือเปล่าเนี่ยเราก็ได้รับ
ครับ อือหือ
เขาเรียกได้รับคำตอบนะครับมาจากเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยบอกว่า ปรากฏว่าในบอสเนี่ยก่อเหตุเวลาประมาณ ตี 5นะครับแล้วก็หลบหนีเข้าไปอยู่ในบ้าน
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปล้อมบ้านใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงถึงจะนำหมายศาลนะครับ
10ชั่วโมง อืม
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 ปรากฏว่า ถึงจะได้เจอนายบอสได้มีการสอบปากคำและก็ได้มีการตรวจ
ครับ
ทุกๆอย่างนะครับเวลาประมาณ4โมงใช้เวลาทั้งหมด10ชั่วโมง
ค่ะ
ในเวลา10ชั่วโมงปรากฏว่าผลในการตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยมีค่าแอลกอฮอล์สูงกว่า60มิลลิกรัมก็ถือว่า ผิดกฎหมาย
ครับ
ก็ยังสูงอืม
ครับ
นะครับ เราก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ตรวจณตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะเข้าไปเจอตัวในบอสได้
อืม
และก็เขาตั้งเขาเรียกว่า เขาตั้งประเด็นว่าในลักษณะแบบ สมมติว่า10 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย60 แต่ถ้าเกิดนายบอส
ครับ
ตรวจทันที
กินเหล้า นะครับมาก่อน10 ชั่วโมงเนี่ยเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเขาจะบอกว่านายบอสเนี่ยน่าจะมีแอลกอฮอล์ในเลือดในขณะก่อเหตุเนี่ยประมาณ300 กว่ามิลลิกรัม
โอ้โหเรียกว่าเมา
เออ
มนุษย์นี่ไม่สามารถที่จะรับได้
ปลิ้นเลยวะเถอะ ห้า
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่านายบอสน่าจะ
อืม
ไม่ได้กินแอลกอฮอล์มาก่อนหน้านี้
แน่แน่
และก็มาให้ปากคำเจ้าพนักงานบอกว่าเขาเครียดก็เลยไปทานเหล้าหลังจากก่อเหตุ
อ่า
ก็คือเมาหลังขับว่ากันงั้นเถอะเขา
อืม เออหลัง
ใช่
ต่อสู้ว่าเขาเมาหลังขับว่างั้นเถอะ
ขับรถกลับบ้านแล้วเครียดเลยกินอืม
ครับ นี่ก็คือเป็นประเด็นที่กรรมาธิการ
เออ
สนใจมากเพราะว่าในการก่อเหตุทุกครั้งเนี่ย สิ่งที่เราถามอันดับแรกไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าใครก็แล้วแต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ชนขึ้นมาโครม คนขับเมาไหม
อืมตรวจก่อนเลย
ห้า
ไอคนโดนชนเมาไหมนี่คือประเด็น
อืม อืม
ห้า
แล้วสิ่งที่ตามมาเราก็ถามว่านอกจากในเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ย
ห้า
พนักงานสอบสวนได้ไปตรวจ อย่างอื่นไหมเขาก็บอก
ไอ้ตรวจโคเคนไหมอ่าอ่า
ตรวจครับ เราไม่ได้ถามว่าประเด็นโคเคนนะครับเราถามว่าตรวจสารอย่างอื่นในร่างกายของ
ตรวจสารอื่นไหมอืม
ใช่เขาบอกตรวจ
ครับ ตรวจ
อืม
ส่งไปที่สถาบันนิติเวชไปตรวจปรากฏว่า ไปเจอสารชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อ เขาเรียก เป็นโคเคนนะครับ
โคเคไทลีน
ใช่โคเคนเทลีนนะครับ
โคเคไทลีนโอเค
ใช่เป็นสารชนิดหนึ่งนะครับที่ตกอยู่ในร่างกาย
ห้า ห้า
แล้วเราก็ถามว่าหลายคนซักถามนะครับประเด็นนี้ทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหา
ห้า
ในการเสพยาเสพติด
ห้า
เขาบอกว่าได้รับการยืนยันนะครับจากแพทย์
ครับ
หรือว่าทันตกรรมที่ดูแลของคุณบอสเนี่ย
ครับ ห้า
ว่าได้ให้ยาชนิดหนึ่งที่มีผลทำให้เจอสารตัวนี้
ครับ
แล้วเราก็ถามบอกว่าในการเจอสารเนี่ย ไอเจอสารโคเคนในร่างกายมนุษย์เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่2ประเด็นหนึ่งก็คือ
ห้า ห้า
การเสพโคเคน
ครับ
และก็ดื่มแอลกอฮอล์ร่วมนะครับก็สามารถที่จะ
ครับ
เจอสารแปลกปลอมตัวนี้ได้
ครับ
อืม
สองก็คือการทานยา ตามที่แพทย์สั่งนี่ก็คือคำตอบที่เขาให้เรามา
อืม
แต่สิ่งที่เขาตอบชัดเจนก็คือเขาบอกว่าที่เขาไม่เดินหน้าตอบเพราะ แพทย์ยืนยันนะครับว่าเขาได้ให้ยาตัวนี้ไป
หมอฟันใช่ไหมฮะ
ทางพนักงานสอบสวนใช่ครับ
เออหมอฟันของคุณบอสอืม
อืมอืม
พนักงานสอบสวนเลยไม่ได้เดินหน้าต่อ
โอเคโอเค
นี่ก็คือประเด็นที่
ครับครับ ครับครับคุณณัชนนท์เดี๋ยวขอแทรกตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะในประเด็นเมาหรือเปล่ามันก็มีทั้งเมายาแล้วก็เมาเหล้านะครับ
<coughs> ครับผม ครับ ครับ
ผมฟัง คุณณัชนนท์ พูดเสร็จแล้วผมก็รู้สึกวังเวงแล้วก็มีสองคำถามขึ้นมาทันทีคำถามที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ขับรถ ชนตำรวจตายหนีเข้าบ้าน ตำรวจยกกำลังไปล้อมบ้าน ต้องรอถึง10 ชั่วโมงจึงสามารถนำตัวไปตรวจแอลกอฮอล์ได้
ครับ
ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งไหม
อืม
ก็ <coughs> มันทำแม่งแล้วพนักงานสอบสวนก็ถามแจ้งพวกผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดมีใครไปให้ตำรวจเป่าเนี่ย สมมติมีแอลกอฮอล์สูงเกินเนี่ยให้ตำรวจเป่าแล้ววิ่งหนีเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้
อ๋อนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
อืม
เนี่ยเหตุผล
นั่นน่ะสิ
เขาไม่เป่าอืม
ที่เขาบอกผมเลยนะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกรณีของบอสนะครับ
กรณี
ฮะ
กรณีอื่นในการตั้งด่านเขาเจอเคสนี้บ่อย
คนอื่น
ฮะ
อืม
นะครับไปเจอรถเสร็จพอจะตรวจ นะครับ
วิ่งหนี
ผู้ต้องสงสัยวิ่ง แล้วก็
วิ่งหนี
วิ่งหนีไงไม่ตรวจ
ค่อยเอา มาเอารถอีกวันหนึ่งหลังจากที่แอลกอฮอล์ลดลงแล้วมาตรวจมันไม่เจอ
ฮะ
อืม
ฮะ
ครับ นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่เขาแจ้งกรรมาธิการมา
อ๋อมา มันตลกมันตลกนะ
อ๋อ
ฮะ
มันตลกนะ
อืม
มันตลกต่อไปนี้ผมจะจำไว้คุณณัชนนท์ผมจะจำไว้นะถ้าผมขับรถชนตำรวจตายวิ่งหนีเข้าบ้านผมมีสิทธิ์สั่งไม่ให้ตำรวจเข้าบ้านได้ผมจะกักตัวผมจนกระทั่ง10
เออ
ชั่วโมงผ่านไปแล้วค่อยยอมมอบตัวและเอาผมไปตรวจแอลกอฮอล์ผมจะจำไว้นะว่าทำได้นะ
อืม
นี่ก็คือเป็นคำชี้แจงของตำรวจนะครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่ะคำชี้แจงของตำรวจจากกรณีนี้ไง
ประเด็นที่สองประเด็นที่สองเรื่องของหมอฟันเขาได้ให้ข้อมูลเรื่องของหมอฟันที่ออกมายืนยันดังนั้นไหมครับและไอ้เรื่องโคเคนเรื่องยาที่มีส่วนผสมโคเคนบอกชื่อหมอฟันบอกชื่อ
อืม
เป็นการกล่าวอ้างของพนักงานสอบสวนที่แจ้งกับกรรมาธิการซึ่งกรรมาธิการสงสัยในประเด็นนี้
โรงพยาบาลไหมฮะ ฮะ ฮะ
เขาก็บอกว่าได้รับการยืนยันโดยไม่มีเอกสาร นะครับเป็นใบรับรองแพทย์ให้กับกรรมาธิการได้ดู
ไม่มีเอกสาร ฮะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่นักข่าวก็ได้สัมภาษณ์และก็ได้ถาม ท่านประธานนิโรธและก็ผมในช่วงลงแถลงข่าวเราก็ได้ตอบ
ฮะ ฮะ
อืม
ประเด็นในเรื่องนี้นะครับว่า
ฮะ
ในเรื่องของโคเคนเนี่ย เป็นการจ่ายยาของแพทย์นะครับเป็นแพทย์ทันตกรรมนะฮะ
จ่ายยาของแพทย์ อืมอืมอืมแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลหมอใช่ไหมครับ เมื่อวาน
ไม่ได้ให้ข้อมูลหมอครับ
โอเคโอเค
ผมก็เลยเป็นประเด็นนี้ผมบอกว่าหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ฮะ
ที่จะต้องไปหาข้อมูลต้องไปชี้แจงให้กับคณะกรรมาธิการอีกหลายคณะหรือ
ครับ ครับ
นะครับกรรมการที่ท่านนายกตั้งขึ้น
ครับ ครับ
กรรมการที่ท่านผบ.
ครับ
ตร.ตั้งขึ้นผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่
ครับ ครับ
ทุกคณะ
ครับ
ต้องถามแน่นอนผมคิดว่า
ครับ
ไม่นานหรอกครับประเด็นนี้ผมว่าน่าจะเคลียร์ว่าหมอคนไหนให้มีผลจริงหรือเปล่า
โอเค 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 ครับครับแต่เห็นหมอฟันด้วยกันก็ออกมาเจ้าเจ้าเลย
อืม
โอ้เขาไม่ยอมเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เออ เออ
ไอ้ยาที่มีส่วนผสมของโคเคนที่ใช้รักษาฟันนั้นจะอย่างไรเนี่ยมันไม่สามารถตกค้างอยู่ในร่างกายแล้วก็ตรงกับตัวที่เขาตรวจเจอในเลือดของบอสได้เขาว่ากันอย่างนั้นบรรดาหมอฟันนะฮะ
อืมปริมาณไม่ได้เยอะขนาดนี้อืม
อืมนะเอา
คือคุณนาย คุณแมวสาวครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ ในทางการแพทย์เนี่ยสังคมไทยเนี่ยให้ต้นทุนสูงมาก
อืม อืม ครับ
อืม
ตำรวจนักการเมืองหรือว่าอาชีพอื่นในวันนี้นะครับต้นทุนทางสังคมเนี่ย
ต่ำ
จะสู้แพทย์ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นหมออยู่ๆบอกหมอ
ครับ
ออกไปรับรองแพทย์ให้ผมหน่อยไม่มีทางหรอกครับ
ครับ
เขาไม่ยอมทำให้เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะ
ครับ อืม โอเคโกหกกันได้
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้
อืมมันตรวจสอบ
โอเค
นะครับ
ได้อ่ะอืม
ครับครับ